สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส และวันนี้อยู่กับผมต้นVAR ครับ ก็เพิ่งจบกันไปหมาดๆเลยนะครับสำหรับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับระหว่างทีมชาติจีนครับจะพบกับทีมชาติไทย ซึ่งเกมในวันนี้นะครับมันเป็นเกมนัดที่สำคัญที่สุดของเราเลยนะครับเพราะว่ามันมีผลการแข่งขันที่จะบอกถึงโอกาสที่จะเข้ารอบแล้วก็ตกรอบต่อไปได้เลยครับโดยทีมชาติไทยของเราครับเงื่อนไขวันนี้ง่ายๆครับถ้ายังอยากจะเข้ารอบต่อไป วันนี้เพียงแค่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยก็พอนะครับซึ่งจบการแข่งขันไปเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเสียดายทีเดียวนะครับผมเป็นการจบด้วยผลสกอร์เสมอกันไป1-1นะครับเรามาดูจังหวะเกมที่น่าสนใจกันหน่อยแล้วกันครับผมทางด้านของทีมชาติไทยวันนี้ถือว่าเริ่มเกมได้คึกคักเลยนะครับผมได้ประตูขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกนะครับจากวีระเทพป้อมพันธ์ครับที่เปิดบอลออกมาทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายให้กับสุภชัยใจเด็ดครับแล้วจากนั้นก็ตัดบอลเข้าซ้ายก่อนที่จะเป็นสุภโชคสารชาตินะครับผมโฉบเข้ามาโหม่งเน้นๆทำให้ไทยขึ้นนำไปอย่างสวยงามครับหลังจากนั้นครับผมทีมชาติไทยเราก็สู้ได้เลยนะครับผมทั้งเรื่องของการครองบอลรวมถึงโอกาสการสวนกลับแล้วก็มีอยู่หนึ่งจังหวะที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมคือจังหวะที่สุพนัทเหมือนตาครับดาวยิงจาก OH ลูเวนนะครับผมหลุดไปครับดวลกับผู้รักษาประตูแต่ว่ายิงไปชนเสาออกไปครับถ้าลูกนั้นเข้าไปเนี่ยก็น่าจะฝังไปได้เป็น 2-0 จะเล่นง่ายกว่านี้ครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับพลาดไปแล้วนะครับผมเกมก็ดำเนินต่อมาครับในนาทีที่ 49 นะครับผู้ตัดสินเป่าจุดโทษให้กับทีมชาติจีนครับโดยกฤษดากาแมนครับผมจะขึ้นโหม่งแต่ว่าดันผิดจังหวะครับบอลเนี่ยเลยตกมาโดนแขนครับทำให้เสียแฮนด์บอลไปครับผมแต่ทว่าก็เป็นเฟอร์นันดินโญ่นะครับที่ดันยิงข้ามคันออกไปครับทำให้เราเนี่ยยังรักษาผลสกอร์ไว้ได้ครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งคำถามเหมือนกันนะครับกับการจัดตัวของอิชิอิตั้งแต่แรกนะครับโดยการที่เจอกับทีมชาติจีนนะครับที่มีผู้เล่นเนี่ยสูงใหญ่นะครับถึง 190 กันหลายคนเลยแต่กลับเลือกใช้กฤษดากาแมนครับซึ่งในตำแหน่งหลักเขาแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นกองหลังเซนเตอร์อาชีพด้วยซ้ำครับผมแทนที่จะใช้เอเลียสดาเลาะเหมือนเกมที่แล้วครับที่มีความสูงใหญ่เนี่ยผมมาสกัดลูกกลางอากาศครับก็ไม่แน่ใจว่าอิชิอิคิดยังไงครับอาจจะต้องการเกมบิวอัพจากแดนหลังหรือเปล่าเลยเลือกใช้เขาครับแต่ว่าสิ่งที่อิชิอิเลือกวันนี้ครับผมมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะครับในการส่งกฤษดากาแมนลงมากับการเสียจุดโทษลูกง่ายๆแบบนี้นะครับต่อมาครับในจังหวะนาทีที่79นะครับผมก็เป็นทางด้านของเบลัมอับดูเวลี่นะครับหม่งให้ทีมชาติจีนเนี่ยตามตีเสมอไป 1-1 ครับโดยจังหวะนี้เนี่ยก็มีประเด็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ผู้รักษาประตูนะครับอย่างปฏิวัติคำใหม่ครับที่ทำได้ดีมาตลอดทั้งเกมมีอาการบาดเจ็บครับและต้องเปลี่ยนเป็นผู้รักษาประตูสำรองลงมาโดยผู้รักษาประตูสำรองของเรานะครับเป็นสุรนนท์นะครับผมลงมาครับยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็มีจังหวะที่เหมือนทีมชาติจีนเนี่ยจะรู้ว่าจุดอ่อนของเราตอนนี้นะครับผมคือลูกกลางอากาศครับเพราะว่าผู้รักษาประตูที่ลงมานะครับผมหลายๆ ครั้งตัดบอลเนี่ยออกมาก็ชกบอลไม่เจอหาบอลไม่เจอบ้างครับก็ทำให้จีนเนี่ยโยนบอมมากันใหญ่เลยนะครับผมแต่สุดท้ายครับก็จบเกมกันไปครับด้วยผลเสมอกันไป1-1ครับมันทำให้ ตอนนี้นะครับผมสำคัญเลยครับกับเกมนัดสุดท้ายครับผมโดยนัดสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยจะเปิดบ้านรับสิงคโปร์ในวันอังคารที่ 11 มิถุนายนนี้ครับส่วนที่ทีมชาติจีนเนี่ยนะครับจะเจองานหนักครับต้องบุกไปเยือนเกาหลีใต้ครับสำหรับเงื่อนไขการเข้ารอบต่อไปหลังจากนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับเพียงแค่ทีมชาติไทยเราครับชนะสิงคโปร์ให้ได้เยอะๆครับผมแล้วก็ไปลุ้นให้ทีมชาติจีนเนี่ยแพ้เกาหลีใต้เยอะๆครับมันจะทำให้แต้มเราเนี่ยมีเท่ากับทีมชาติจีนนะครับแล้วก็จะไปวัดกันที่ลูกได้เสียครับซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนั้นครับเราก็จะได้เข้ารอบต่อไปด้วยผลงานอันดับ 2 ของกลุ่มครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมชาติไทยในวันนี้ครับผมทุกท่านก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับว่ามีตรงไหนที่เล่นดีหรือตรงไหนที่เราต้องปรับแก้กันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์กีฬานะครับเรื่องราวดราม่าในวงการฟุตบอลครับฝากกดไลค์กดติดตาม 90นาทีเอาไว้ด้วยนะครับ